สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะครับผม วันนี้ผมได้เข้าป่านะครับ ฝนไม่ตกนะครับวันนี้ เดี๋ยวถ่ายบริเวณรอบๆป่าให้พี่ๆน้องๆ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่ออุ้ยแม่อุ้ยทุกคนนะครับ ได้รับชมคลิปของผมนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์และสาระต่อไปนะครับ เอาละครับพี่น้องผมจะพาพี่น้องไปดูสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ ที่สามารถเอามาใช้ยามจำเป็นได้นะครับ ผมต้องเข้าไปในป่านะครับ นี่นะครับ พูดเป็นภาษากลางๆนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆนะครับบอกมาเวลาเราพูดนะครับ เราพูดเป็นภาษากลาง ภาษากลางนี้รู้สึกว่าคนภาคอื่นจะมาดูแล้วเขาจะได้รู้เรื่องนะครับ ใช่นะครับ ผมก็จะพูดภาษากลางแล้วก็ภาษาอีสานนะครับปนกันไปนะครับ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านคงเข้าใจนะครับ เพราะว่าผมจะพาพี่น้องมาดูนะครับ เจอแล้วครับพี่น้องครับ เจอแล้วอ่าบ้านพี่น้องมีหรือเปล่านะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ตามป่าเต็งป่ารังนะครับ ป่าเห็ดเนี่ยครับ อยู่ในป่าเห็ดบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง คันผมเอ่ยชื่อขึ้นสิฮู้จักโลดดอกพี่น้อง โอ้บ่พ้อเห็ดแน่บ่เนาะ เข้ามาในป่าจังซี่ก็ได้พี่น้อง เอานะครับ ไปเจอเลยครับ ผมจะไปถ่ายต้นใหญ่ๆดีกว่านะครับ เอานะครับ นี่แหละครับ เสียงเสียงนกนะครับ ร้องอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่แหละครับ คนที่อยู่ต่างแดนนะครับ ไม่ได้กลับบ้านนะครับ นานๆค่อยกลับมาเมืองไทยนะครับ นี่ผมจะเดินป่าให้ดูนะครับ นี่นะครับ ไปตามหาสมุนไพร แต่ผมเจอแล้วนะครับ พี่น้อง เจอแล้ว ผมเห็นแล้วครับ พี่น้องผมเห็นแล้ว อ่านะครับ นี่นะครับ เห็นบ่ต้นบากใหญ่พี่น้องอ่าขออนุญาตบาดคำถ่ายรูปให้พี่ให้น้องผมเบิ่งแหน่เด้อ เห็นบ่ครับพี่น้องต้นบากใหญ่พุ่นขึ้นพุ่นพูนขึ้นพุ่นครับพี่น้องภาพบ่ชัดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อพูนขึ้นพุ่นละเบิ่งทรงสิหลายปีแล้วครับบ่ต่ำกว่าสี่สิบปีแล้วครับต้นนี้ผมเบิ่งเอาผมสิเข้าไปถ่ายทางใดน้อคือเข้าไปยากแท้น้อ เข้าไปถ่ายทั้งพูนครับพี่น้อง ผมสิอธิบายเรื่องสรรพคุณให้ฟังนำแน่ครับ ก็เป็นอาหารว่างก็ได้เด้ครับ อาหารว่างก็เป็นคือกันเด้อครับเด้อ ผมสิบอกอธิบาย ให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับทั่วหน้ากัน นี่เด้ครับเห็นบ่ นี่เด้ต้นของเพิ่น นี่นะครับมีโพนนะครับเพิ่นเกิดอยู่โพนนะครับ นี่พี่น้อง บ้านผมเรียกว่า ต้นกระบกนะครับ รู้จักกันไหมครับพี่น้องต้นกระบกอ่า ต้นหมากกระบกนะครับพี่น้อง ที่เฮาพาแล้วพาเอาหมากกันแห้งมันนั่น แล้วก็เอาทั้งในมันนะครับ เอาทั้งในมันน่ะมาขั่วนะครับเนี่ยลูกกระบก มันมีต้นน้อยมันอยู่ นะครับรู้สึกว่าอยู่ไสน้อหมากบ่มีบ่เนาะ เดี๋ยวผมสิไปถ่ายหมากให้เบิ่งเด้อครับ ให้เบิ่งต้นบากใหญ่ซะก่อนครับนี่แหละครับ ต้นกระบกนะครับนี่ใบครับเดี๋ยวผมสิหาใบต้นน้อยๆอ้าวเจอแล้วครับ นี่แหละต้นน้อยเพิ่นผมให้เบิ่งต้นใหญ่แล้วก็สิให้เบิ่งต้นน้อยเด้อ พี่น้อง นี่นะครับ นี่บ้านผมเรียกต้นกระบกนะครับ แต่ ภาษากลางก็เรียก สงสัยจะเป็นลูกกระบอกนะมั้งครับนี่ครับ นี่ครับ นี่อันนี้ จะเป็นลูกของกระบอกนะครับที่หล่นลงมาแล้วก็เปลือกของเขาจะเปื่อยยุ่ยไปกับดินนะครับเวลาถูกน้ำถูกอะไร นี่แหละครับ เวลาถูกน้ำถูกอะไรจะเปื่อยนะครับพี่น้องเว้าไทยกับเว้าตกพี่น้องเอ้ยถูกน้ำมันก็เปื่อย แล้วเราก็เอามาผ่านะครับผ่าตรงกลางนี้จะมีในอยู่ข้างในนะครับจะมีในเนื้ออ่อนๆนะครับ เต็มไปด้วยโปรตีนและไขมันนะครับเนี่ย นี่แหละหมากกระบกที่เขาขายอยู่ในตลาดนะครับแพงเด้ครับพี่น้องเพราะว่าเพื่อสิมาเป็นหมากบกเพื่อสิไปผ่าอีก นะครับเพื่อสิไปผ่าเพื่อสิไปขัวอีกนะครับ นี่นะครับนี่ นี่คือใบเด้อพี่น้อง นะครับนี่เป็นใบนะครับนี่ นี่เป็นใบนะครับดูกันชัดๆอ่านี่หน้าใบจะเป็นมันๆนะครับนี่หลังใบนะครับ นี่หลังใบ หลังใบนะครับ นะต้นหน่อยเพิ่นนะครับ เอามารู้สรรพคุณกันเลยนะครับ หน้าที่การทำงานของต้นมะกระบกนะครับ สรรพคุณทางยาทางสมุนไพรของต้นกระบกนะครับ หนึ่งนะครับบำรุงเส้นเอ็นนะครับใช้แก่นนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการต้มการกินซะด้วยให้อย่างละเอียดเลยนะครับ ใช้แก่นนะครับ ต้มนะครับบำรุงเส้นเอ็นนะครับสองนะครับ บำรุงข้อนะครับ บำรุงข้อได้ด้วยนะครับ บำรุงข้อของเราข้อเข่าข้อขาข้ออะไรต่างๆนะครับ สามนะครับ ใครที่ ดื้อๆครับใครที่ดื้อๆมึนๆนะครับชอบเที่ยวกลางคืนกลางอะไรระวังไว้นะครับเจ็บปวดแสนทรมานนะครับ อ่ามันพูดได้หรือเปล่าเนาะคำนี้เนาะครับพี่น้องไม่รู้จะผิดไหม นะครับ ใครที่เป็นเกี่ยวกับ ภายในอ่ะของบุรุษของเราอะครับภายในนะครับ ไปเที่ยวครับไปเที่ยวกลางคืนมาแล้วติดเชื้อภายในนะครับนี่ช่วยได้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มานะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะตอบให้ก็ได้นะครับบางทีมันพูดไปมันไม่น่ามันอาจจะผิดนะครับผิดข้อกำหนดของช่อง YouTube นะครับ เป็น โรคผู้ชายครับโรคกามโรคเขาเรียกโรคกามนะครับ สี่นะครับแก้ปวดข้อได้นะครับแก้ปวดข้อห้านะครับ ช่วยเจริญอาหารนะครับ ช่วยเจริญอาหาร หกนะครับ แก้ข้อขัดนะครับมันขัดมันปวดมองคอนะครับมันขัดนะครับมันขัดมันปวดนี่ใช้เลยครับแก่นนะครับใช้แก่นทั้งนั้นเลยนะครับ แก่นเอาให้พอประมาณนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกนะครับ เจ็ดนะครับ แก้เส้นเอ็นพิการนะครับ เส้นเอ็นของเราเนี่ย มันจะเยอะมากในร่างกายเราใช้งานมา ทำนาทำไร่หรือแม้กระทั่งวิ่งออกกำลังกายนี่มันก็ปวดนะครับ ปวดเป็นบาง เวลาเราก็สามารถใช้สมุนไพรเข้าไปบำบัดนะครับเป็นแค่ทางเลือกนะครับผมบอกไว้ก่อน สมุนไพรนี่เป็นแค่ทางเลือกนะครับ นี่นะครับแล้ววิธีการต้มนะครับผมจะบอกนะครับ ตามคนโบราณนะครับตามคนโบราณที่ใช้มานะครับถ้าสับนะครับเอาแก่นของเขามาสับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็กำดูนะครับ ถ้าถ้าให้ผมพูดนะผมจะบอกว่ากำหนึ่งนะครับ หนึ่งกำมือของคนที่จะกินนะครับ หนึ่งกำมือของคนที่จะกิน อ่า แล้วก็ใส่น้ำนะครับพอท่วมนะครับไม่ต้องเคี่ยวยาต้มนะครับ ต้มกินเช้าแก้วเย็นแก้วนะครับ กินห้าวันแล้วก็หยุดพักไปสองวันถ้ากินถึงเจ็ดวันก็หยุดพักไป สามวันแล้วกลับค่อยกลับมากินต่อนะครับ แต่ก่อนรับประทานต้องถามผู้รู้ก่อนนะว่ามันผิดโรคอะไรไหมแสลงกับโรคอะไรไหมนะครับ เอานะครับหวังว่าคงเข้าใจนะครับพี่น้อง ผิดพลาดประการใด นะครับผมขอรับ ไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับพูดผิดพูดถูก นะครับเพราะว่า ให้พี่น้องได้ดูกันนะครับเพราะว่าเผื่อเป็นประโยชน์นะครับ มีเสียงรถวิ่งผ่านถนนด้วยนะครับเพราะว่าเป็นป่าอยู่ข้างถนนนะครับ เอานะครับถ้าคลิปนี้มีสาระและประโยชน์ผมขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล็กๆของป่าเขียวด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมบ้านนะครับเดี๋ยวจะเอาสมุนไพรนะครับ ไปต้ม ให้กินนะครับ เพื่อบรรเทาอาการ ต่างๆนะครับ ต้นใหญ่ก็มีนะครับ ส่วนมากคนจะเอาไปเผาถ่านกันหมดนะครับ พี่น้อง เวลาจะใช้จะสอยนี่ยากเสียเหลือเกินนะครับ ตามหาไม่เจอ เอานะครับ คลิปนี้ผมขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้แค่นี้นะครับ ผิดพลาดประการใดขอรับผิดชอบไว้แต่เพียงผู้เดียว ขอให้ทุกท่านมีความสุข ทุกประการ สวัสดีครับ